สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี สายลุยที่ครองใจสายผจญภัย มาอย่างยาวนานนั่นก็คือ Jeep Wrangler รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ได้อย่างลงตัวแต่ก็ไม่ลืมที่จะเติมเทคโนโลยีใหม่ๆ และความสะดวกสบายเข้ามาให้เหมาะกับยุคสมัยมากขึ้น แวบแรกที่เห็นเจ้า Wrangler สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงรักษาดีไซน์ อันเป็นเอกลักษณ์ของ Jeep เอาไว้ได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่กระจังหน้าทรงเจ็ดช่องที่ทุกคนคุ้นเคยไฟหน้าทรงกลมที่ดูคลาสสิกและโครงสร้างตัวถังทรงเหลี่ยมที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นออฟโรดพันธุ์แท้แต่ก็มีการปรับรายละเอียดเล็กน้อย เพื่อให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นเช่นไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่ให้ความสว่างมากขึ้นและมีลูกเล่นมากขึ้นในตอนกลางคืนฝากระโปรงหน้าดูมีเส้นสายชัดเจน เพิ่มความดุดันส่วนด้านข้างยังคงมีซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อ ยอและแน่นอนว่าตัวรถยังสามารถถอดประตูหรือพับหลังคาลงได้ตามสไตล์ออฟโรดแบบเปิดโล่งที่จีถนัดในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ที่มากับ Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า ก็มีให้เลือกหลากหลายเช่นเคยตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบสี่สูบที่ให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ไปจนถึงเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดหก ลิตร สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า และสำหรับสายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid หรือที่เรียกว่า Wrangler สี่ เอส อี ที่รวมพลังจากเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ได้กำลังรวมประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า พร้อมแรงบิดที่สูงมาก ช่วยให้การปีนป่ายทางลาดชัน หรือวิ่งฝ่าทางโคลนทำได้อย่างมั่นใจ และยังประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วย ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Jeep ก็ยังเป็นจุดเด่น ที่ไม่พูดถึงไม่ได้รุ่น Rubicon จะมาพร้อมกับระบบล็อก ที ไอ เอ ซี สี่ เอ็กซ์ สี่ ที่ช่วยให้การปีนหิน หรือทางขรุขระเป็นเรื่องง่ายดายมีระบบล็อกเฟืองหน้า หลังและสลับระบบเกียร์ต่ำเพื่อเพิ่มแรงบิดทำให้เจ้า Wrangler สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับคนที่รักการเดินทางแบบลุยๆอย่างแท้จริง มาดูภายในกันบ้างครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบว่าการตกแต่งภายในของ Wrangler ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการยกระดับ ให้ดูพรีเมียม และน่าใช้งานมากขึ้น แต่ยังคงคอนเซ็ปต์ที่ทนทานแข็งแรง และใช้งานได้จริงไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ทนต่อฝุ่น และน้ำหรือปุ่มควบคุมต่างๆที่ออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้แม้จะใส่ถุงมือภายในห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งนุ่มนวลรองรับสรีระได้ดีเบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของและในบางรุ่นยังมีเบาะหนังแท้พร้อมระบบทำความร้อนสำหรับเบาะหน้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบใหม่ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสะดวกกว่าที่เคยระบบเสียงจาก Alpine หรือ McIntosh ในรุ่นท็อปเพิ่มความบันเทิงระหว่างการเดินทางระบบนำทาง จี พี เอส แบบเรียลไทม์ก็ทำให้การเดินทางไกลแม่นยำและสะดวกมากขึ้น และยังมีระบบชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี หลายตำแหน่งรวม ถึงระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ Dual Zone ที่ช่วยให้คนขับกับผู้โดยสารปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบ เรื่องความปลอดภัย Jeep ก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อมีรถ ในจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนและกล้องมองภาพรอบคันที่ช่วยให้การจอดหรือขับผ่านเส้นทางแคบๆเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น ในเรื่องของราคานั้น Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า ก็มีช่วงราคาที่หลากหลายตามรุ่นย่อยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่นสปอร์ตและไปจนถึงประมาณ สาม ล้านบาท ในรุ่น Rubicon หรือรุ่น สี่ เอ็กซ์ อี Plug-in Hybrid ซึ่งแน่นอนว่าราคาอาจดูสูงเมื่อเทียบกับ เอส ยู วี ทั่วไป ในท้องตลาดแต่สิ่งที่คุณได้คือรถที่มีเอกลักษณ์มีความสามารถในการลุยทุกสภาพ เส้นทางและยังมีดีไซน์ที่บ่งบอกความเป็นตัวเองได้ชัดเจน ถ้าจะเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่น ในระดับใกล้เคียง Jeep Wrangler ถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่ยังคงให้ความเป็นออฟโรดจริงจัง อยู่โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ เอส ยู วี แบบ crossover อย่าง Toyota Fortuner หรือ Ford Everest ที่แม้จะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันแต่ในแง่ของความสามารถในการลุย Jeep ก็ยังเหนือกว่าในหลายด้านหรือถ้าไปเทียบกับ Land Rover Defender ที่ถือว่าเป็นคู่แข่ง โดยตรง Wrangler อาจจะดูดิบกว่าน้อยฟังก์ชันหรูหรากว่า แต่ก็มอบความรู้สึกของการควบคุมรถลุยๆได้มากกว่าเช่นกัน ในภาพรวม Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถที่ตอบโจทย์คนที่รักอิสระชอบการเดินทางแบบไม่มีข้อจำกัด ต้องการรถที่พร้อมพาคุณไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือทะเลทราย และแม้จะเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาแต่ Jeep ก็ยังรักษาจิตวิญญาณเดิมไว้อย่างเหนียวแน่นสำหรับใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่แตกต่างไม่ซ้ำใครมีบุคลิกเชษและพร้อม จะพาคุณลุยไปทุกที่ Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณครับแล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปิดประตูออกไปเจอโลกกว้างกับ Jeep หรือยัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้ พ่อเพื่อนๆที่กำลังมองหารถลุยคันใหม่ กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ